สวัสดีค่ะทุกคน ปอจากเพจเขยไทยสะใภ้จีนนะคะ ก็ มีคนถามกันเข้ามาเยอะนะคะว่าการเดินทางมาจีนในช่วงนี้ยุ่งยากหรือเปล่านะคะ แล้วก็มีขั้นตอนอะไรเยอะมากมายไหมนะคะ ก็เดี๋ยวปอจะทำเป็นคลิปสรุปให้นะคะ เป็นแต่ละ อี พี ว่า ตั้งแต่เรื่องของการขอวีซ่านะคะ การเดินทาง การกักตัวนะคะ ก็ เดี๋ยว อี พี แรกเนี่ยปอจะพูดเรื่องของการขอวีซ่าก่อนนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ปอในคลิปแรกด้วยนะคะ ค่ะ อย่างแรกเลยเราจะมาพูดเรื่อง การขอวีซ่าก่อนนะคะ ก็คือการเดินทางเข้าจีนเนี่ย ก็จำเป็นที่จะต้องมีวีซ่านะคะ ซึ่งวีซ่าที่ประเทศจีนเปิดให้ ขอตอนนี้ก็จะมีวีซ่าทำงาน วีซ่าติดตามนะคะ ก็คือติดตาม สามีหรือภรรยาชาวจีนนะคะ หรือว่าติดตามชาวต่างชาติที่เข้ามาทำงานในประเทศจีนนะคะ แล้วก็วีซ่าธุรกิจค่ะ ซึ่งวีซ่าธุรกิจตอนนี้ก็ค่อนข้างจะยากหน่อยนะคะ ก็ ของปอจะเป็นวีซ่าทำงานนะคะ ใครที่กำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับวีซ่าทำงานอยู่ก็สามารถรับชมได้ในคลิปนี้นะคะ ก็ เอกสารที่จะต้องเตรียมนะคะ ก็คือ อย่างแรกเลยในการขอวีซ่าเนี่ย เราจะต้องเตรียมเอกสารที่จะไปยื่นขอวีซ่าก่อนนะคะ ซึ่งกว่าจะถึงขั้นตอนการ ยื่นเอกสารขอวีซ่าเนี่ย ก็ผ่านขั้นตอนที่หลายขั้นตอนแล้วก็ยุ่งยากมากพอสมควรนะคะ ปอต้องออกตัวก่อนว่า ปอไม่ได้ทำเองนะคะ ก็คือให้ทางพี่น้ำทิพย์นะคะ เอเจนซี่บริษัท คิว เอ็ม ช่วยดำเนินงานให้ ดำเนินการให้นะคะ ก็คือพี่เขาดูแลตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายเลย เรื่องของ คิว อาร์ Code ตรวจโรค ตรวจโควิด อะไรอย่างนี้ ก็คือต้องขอบคุณพี่ทิพย์มากๆเลยนะคะ ที่ให้คำปรึกษามาตั้งแต่ต้นจนแบบดูแลจนมาถึงประเทศจีนเลยทีเดียวนะคะ ก็ ถ้าใครกำลังมองหาเอเจนซี่นะคะ ปอก็แนะนำ คิว เอ็ม นะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เรามาเริ่มที่เอกสารกันก่อนนะคะ ก็คือ เอกสารที่ เราจะต้องใช้เนี่ย ก็จะมี ใบอย่างแรกเลยเป็นใบรับรองอาชญากรรมนะคะ ซึ่งใบนี้เราสามารถขอได้ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ ที่ปทุมวันที่เดียวนะคะ ระยะเวลาในการขอก็ เจ็ด วัน หนึ่งอาทิตย์นะคะ ก็ ตัวนี้เมื่อขอมาแล้วก็จะมีอายุประมาณหกเดือนนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้ภายในหกเดือนนี้ก็คือหมดอายุนะคะ ต้องขอใหม่ค่ะ แล้วก็อย่างที่สองก็คือเอ่อเอกสาร วุฒิการศึกษานะคะ ก็คือเอ่อใบปริญญาบัตรของเรานั่นแหละค่ะ อันนี้พื้นฐานในการยื่นขอวีซ่าทำงานที่จีน ตอนนี้ก็จะเป็นวุฒิปริญญาตรีหรือสูงกว่าปริญญาตรีนะคะ ถ้า เป็นวุฒิที่ต่ำกว่าปริญญาตรีก็เคยเห็นว่ามีขอได้นะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นบางอาชีพหรือว่า บางเมืองเท่านั้นนะคะ ก็ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมในเพจของสถานทูตอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ อย่างที่สามก็คือใบรับรองการทำงานนะคะ ใบรับรองการทำงานตัวนี้ก็คือสามารถขอจากบริษัทปัจจุบันที่ทำงานอยู่นะคะ ก็คือประสบการณ์การทำงานอย่างน้อย สอง ปีขึ้นไปนะคะ แล้วก็ ระบุว่า ตำแหน่งอะไรทำอาชีพอะไรเงินเดือนเท่าไหร่นะคะ อันนี้ถ้าเกิดว่า ประสบการณ์การทำงานไม่ตรงกับ งานที่จะไปสมัครที่จีน ก็มีโอกาสสูงนะคะที่จะถูกปฏิเสธวีซ่ากลับมานะคะ ก็ลองเช็คกันดีๆนะคะ ค่ะ แล้วท่านใดนะคะที่ เป็นวิชาชีพเฉพาะด้านนะคะ ที่ต้องใช้ทักษะเฉพาะด้านนะคะ ก็คือต้องมีใบประกอบวิชาชีพแนบไปด้วยนะคะ ต่อไปเอกสาร ใบ รับรองการตรวจร่างกายนะคะ เอกสารใบรับรองการตรวจร่างกายเนี่ย เราสามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มได้จากเว็บไซต์ของสถานทูตนะคะ หรือว่าถ้าใครใช้เอเจนซี่ก็สามารถขอได้กับทางเอเจนซี่นะคะ ก็ นำแบบฟอร์มที่ดาวน์โหลดไปนะคะ ปริ้นเอกสารไป แล้วก็ เอาไปพร้อมกับรูปถ่ายนะคะ นำไปยื่นที่โรงพยาบาล แล้วก็แจ้งว่ามา ขอตรวจร่างกายเพื่อที่จะขอใบรับรองผลการตรวจร่างกายไปยื่นขอวีซ่าของประเทศจีนนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะสามารถไปตรวจได้ทั้งโรงพยาบาลของรัฐนะคะ แล้วก็โรงพยาบาลเอกชนค่ะ ความแตกต่างก็คือ ถ้าอย่างเป็นโรงพยาบาลของรัฐก็คืออาจจะใช้ระยะเวลาในการตรวจนานหน่อยนะคะ ก็อาจจะประมาณ สองถึงสาม วันกว่าจะได้ผล แต่ว่าค่าใช้จ่ายก็จะถูกนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นโรงพยาบาลเอกชนก็คือตรวจเช้า ช่วงบ่ายก็สามารถรอรับผลกลับบ้านได้เลยนะคะ อันนี้ก็ราคาก็จะแพงนะคะ ราคาก็จะสูงขึ้นมาค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกของแต่ละคนนะคะ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน พอเราได้เอกสารครบทุกอย่างมาแล้วนะคะ เอกสาร ใบรับรองอาชญากรรม ใบรับรองวุฒิการศึกษา ใบรับรองการทำงาน และก็ใบรับรองการตรวจร่างกายของเรานะคะ สี่ อย่าง เราจะต้องนำเอกสารใบรับรองอาชญากรรมนะคะ กับใบรับรองวุฒิการศึกษาก็คือใบปริญญาตรีของเราอะค่ะ เอาไปยื่น แปลนะคะแปลเสร็จแล้วต้องนำไปรับรองที่กระทรวงการต่างประเทศนะคะ ถึงจะนำมาใช้ต่อได้นะคะ แล้วก็ส่วนเอกสารรับรองการทำงาน ก็ต้องเอาไปแปลเป็นภาษาจีนเหมือนกันค่ะ พอได้เอกสารครบทั้งสี่ตัวนี้นะคะ ก็เราก็จะยื่นเอกสารทั้งสี่ตัวนี้ไปที่ประเทศจีนนะคะ เพื่อที่จะให้บริษัทที่ประเทศจีน ยื่นขออนุญาตในการทำงานให้เรานะคะ บริษัทที่ประเทศจีนเขาก็จะมี เอช อาร์ นะคะ ช่วยดูแลในเรื่องนี้นะคะ ก็คือเขาจะไปทำเรื่องให้เสร็จเรียบร้อยเลย ก็คือ รายละเอียดของ การยื่นขอที่จีนเนี่ย ก็จะมีอยู่ว่า ไม่ใช่ทุกบริษัทนะคะ ที่จะสามารถยื่น ขอให้ ชาวต่างชาติทำงานได้นะคะ ก็คือ บริษัทจะต้องเป็น บริษัทที่ มีเงื่อนไข เข้ากับ กฎ ของเขาที่เขากำหนดนะคะ ก็คือ อันเนี้ยทางบริษัทจีนเขาสามารถเช็คได้ว่าเขาเข้าเงื่อนไขนั้นหรือเปล่านะคะ แล้วก็ อย่างแรกเลยเนี่ยทางบริษัทจีนจะต้อง ขออนุมัติบริษัทก่อน ก็คือ บริษัทจะต้องยื่นเรื่องไปก่อนว่าบริษัทเนี่ยจะขออนุญาตรับชาวต่างชาติเข้ามาทำงานนะคะ ก็คือ อพอยื่นเรื่องไปเนี่ยใช้ระยะเวลาในการยื่นเรื่องสำหรับบริษัทเนี่ยประมาณ สองอาทิตย์นะคะ ว่าได้หรือไม่ได้ ถ้าเกิดว่าบริษัทไหนที่สามารถรับชาวต่างชาติเข้าไปทำงานได้เนี่ย พอ approve ในเรื่องของบริษัทมาแล้วเนี่ย ถึงจะสามารถ ยื่นเอกสารของเราเพื่อที่จะไปขอ approve คนเข้าไปทำงานได้นะคะ ก็คือพอจบเรื่องของบริษัทก็มาต่อด้วยเรื่องของบุคคลที่จะ ขออนุญาตบุคคลนี้เข้าไปทำงานที่นี่ ก็จะต้องใช้เอกสารของเราเนี่ยค่ะ สี่ตัวนี้ยื่นเข้าไป การยื่นก็คือสามารถยื่นทางเว็บไซต์ได้นะคะ ของประเทศจีนก็จะมีเว็บไซต์ให้อัปโหลดเอกสารที่เป็นเอกสารของเราเนี่ย อัปโหลดเข้าไป แล้วก็ เป็นเอกสารของบริษัทที่จีนอัปโหลดเข้าไปด้วยนะคะ ก็จะมีพวกใบรับรอง ใบรับรองบริษัทนะคะ อะไรพวกนี้ของจีนค่ะ พอ เข้าสู่ขั้นตอนการอัปโหลดเอกสารเสร็จเรียบร้อยก็จะใช้ระยะเวลาในการรอ approve ประมาณ สองอาทิตย์นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่ามีตัวไหนที่เป็นเอกสารที่เขาให้เราแก้อย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะ ขึ้นมาในเว็บไซต์ว่า ให้ขอเอกสารตัวนี้เพิ่ม หรือว่าให้ไปชี้แจงตัวนี้อาจจะขอเป็นตัวจริงเอาไปยื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือให้ทาง บริษัทที่ประเทศจีนเขาแก้ไขดำเนินการไปได้เลยนะคะ ก็ต้องคอยเข้าไปดูในเว็บไซต์บ่อยๆนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยบางทีเขาจะไม่โทรมาแจ้งนะคะ ก็คือว่า เขาจะขึ้นให้แก้ไขเป็นเป็น remark ไว้ในเว็บไซต์นะคะ ว่าแบบต้องแก้ไขที่จุดนี้ เอกสารอันไหนมีปัญหาขอเอกสารอะไรเพิ่มนี้นะคะ ต้องคอยเข้าไปดูนะคะ เข้าไปตรวจเช็คค่ะ พอ ทุกอย่างผ่านการตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็อันเนี้ยใช้เวลาประมาณ ถ้าถ้าเอกสารไม่ติดอะไรก็ใช้ระยะเวลาประมาณ สิบสี่ วันในการ approve พอ approve บุคคลเรียบร้อยแล้วอะค่ะ ก็จะมีใบ อนุญาตทำงานของชาวต่างชาติลงมานะคะ ในเว็บไซต์ให้เราดาวน์โหลด ก็จะมีทั้งภาษาจีนแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ อันนี้ก็คือทางบริษัทที่จีนเนี่ยเขาก็จะส่ง เอกสารที่ approve แล้วมาให้เรานะคะ ซึ่งเอกสารตัวนี้เรียกว่าใบ work permit อะนะคะ เอาส่งมาให้เราเนี่ย ในการเป็นเอกสารประกอบการยื่นวีซ่าที่ประเทศไทย ซึ่งเอกสารตัวนี้ก็จะมีระยะเวลาประมาณ เก้าสิบ วันนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ยื่นวีซ่าภายใน เก้าสิบ วันเนี่ย เอกสารตัวนี้ก็จะไม่สามารถใช้ได้ต่อนะคะ เมื่อ เรารวบรวมเอกสารครบทุกอย่างแล้วนะคะ คราวนี้ก็จะถึงขั้นตอน เรื่องของการยื่นวีซ่านะคะ ซึ่งในการยื่นวีซ่าในช่วงโควิดเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือต้องได้รับวัคซีนจีนนะคะ สองเข็มนะคะ ก็คือ ถ้าเกิดว่าไม่ได้วัคซีนจีน สองเข็มนะคะ ก็คือ จำเป็นที่จะต้อง ขอใบ พี ยู เพิ่มนะคะ ซึ่งใบ พี ยู ตอนนี้ก็จะขอยากมากๆค่ะ เรามาดูเอกสารที่จะใช้ในการขอวีซ่านะคะ การยื่นขอวีซ่าที่ประเทศไทยเนี่ยก็คือ อย่างแรกเลยที่จะต้องใช้ก็คือพาสปอร์ตนะคะ พาสปอร์ตที่มีอายุ หกเดือนขึ้นไปนะคะ แล้วก็มีหน้าว่างสำหรับ แปะวีซ่านะคะ แล้วก็อย่างที่สองก็คือสำเนาบัตรประชาชนนะคะ ของผู้ที่ยื่นขอวีซ่านะคะ แล้วก็อย่างที่สามก็คือ สำเนาหน้าวีซ่านะคะของจีนที่เราเคยไปจีนนะคะ ย้อนหลัง ถ้ามีนะคะ ต่อไปก็จะเป็นใบอนุญาตทำงานนะคะที่เราให้ทางบริษัทจีนขอมาให้นะคะ ก็คือใบ work permit นะคะ แล้วก็อันที่ห้าก็คือ เอกสารรับรองนะคะจากบริษัทจีนนะคะ ก็คือ ให้ทางบริษัทที่จีนนะคะออกหนังสือรับรองมาว่า ขอรับรองว่าจะ จ้างงานเรานะคะในตำแหน่งอะไรนะคะ ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเอ่อเอกสาร หนังสือเชิญนะคะ หนังสือเชิญเนี่ยก็ จะเขียนเพื่อที่จะ ระบุ ให้มัน ขยายความมากกว่าหนังสือรับรองขึ้นมานะคะ ก็คือว่า ต้องการเชิญเชิญใคร พาสปอร์ต number เท่าไหร่ที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็เชิญไปทำอะไร ชื่ออะไร นามสกุลอะไรนะคะ ต้องบอกให้ครบนะคะ แล้วก็เชิญไปทำงานในตำแหน่งอะไร แล้วก็ เงินเดือนเท่าไหร่ ระยะเวลาเท่าไหร่ เท่าไหร่ จำมีความจำเป็นอะไรที่จะต้องเชิญคนนี้ไปทำงานนะคะ ให้เขียนระบุ ยิ่งเขียนรายละเอียดเยอะยิ่งดีนะคะ เพื่อที่ว่าทางสถานทูตจะอ่านแล้วไม่มีคำถามกลับมาว่าทำไมต้องเชิญคนนี้ไปทำงานนะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น ไปประกอบธุรกิจนะคะของบริษัทที่จีนนะคะ อันนี้ก็ยื่นแนบไปด้วยนะคะ แล้วก็สำเนาบัตรประชาชนของผู้ที่เชิญนะคะ แล้วก็ไปรับรองการฉีดวัคซีนครบสองเข็มนะคะ สามารถดาวน์โหลดจากหมอพร้อมได้นะคะ ที่ จะมีปริ้นออกมานะคะ แล้วก็ ทางสถานทูตจะตรวจจาก คิว อาร์ code นะคะ ที่ที่มา ในใบรับรองนะคะ เขาก็จะยิง คิว อาร์ code ดูว่า ได้รับวัคซีนจริงหรือเปล่านะคะ แล้วก็ สุดท้ายที่เพิ่มเข้ามาตอนนี้ก็คือเป็นคล้ายๆใบให้บริษัทที่จีนนะคะ รับรองว่า ขอรับผิดชอบเป็นผู้รับผิดชอบนะคะ ในกรณีที่คนที่ เชิญเนี่ยเกิดติดโรคขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือให้เซ็น รับรองแล้วก็ประทับตาบริษัทนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ข้อมูลคร่าวๆนะคะ ในการขอยื่นขอวีซ่านะคะ วีซ่าจีนในประเทศไทยค่ะ ก็คือสามารถนำเอกสารทั้งหมดนี้นะคะ ไปยื่นขอวีซ่าได้ที่อาคารธนภูมินะคะ ชั้นห้า แต่ก่อนอื่นเลยก็คือช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะคะ ก็ต้องจองคิวออนไลน์กันเข้าไปก่อนนะคะ พอ ในขั้นตอนของการจองคิวเนี่ยก็คือเขาก็จะให้เรายื่นเอกสารที่เรามีเนี่ยเข้าไปในอีเมลก่อนนะคะเพื่อที่เขาจะตรวจเอกสารรอบแรกนะคะถ้าเกิดว่าเอกสารใครได้ผ่านเข้าไป จนถึงได้รับใบนัดอันนั้นก็คือ เริ่มที่จะมีโอกาสผ่านวีซ่าผ่านแล้วนะคะก็คือเดี๋ยวไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งวันที่เขาตรวจเอกสารอย่างละเอียดวันที่ เราต้องไปประทับ ลายนิ้วมือนะคะอันนั้นก็ เขาจะนัดวันให้อีกทีหนึ่งแล้วก็เข้าไปที่อาคารธนภูมิชั้นห้านะคะก็ใครที่กำลัง จะยื่นขอวีซ่านะคะหรือว่าเตรียมเอกสารอยู่นะคะถ้ามีคำถามเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามาได้ภายในคลิปนี้หรือว่า สามารถไปถามได้ในเพจ Facebook เขยไทยสะใภ้จีนนะคะก็ปอฝากเพจ Facebook ด้วยนะคะแล้วก็ฝากช่องนี้ไว้ด้วยค่ะเดี๋ยวครั้งหน้านะคะปอก็จะมารีวิวเรื่องของการเดินทางการเข้าประเทศจีนแล้วก็การกักตัวค่ะคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมกันค่ะแล้วก็ถ้ามีอะไรแนะนำก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยค่ะส่วนเอเจนซี่ที่ปอแนะนำเดี๋ยวปอจะ ให้ contact ไว้ข้างล่างนะคะก็คือใครที่กำลังมองหาเอเจนซี่ดีๆนะคะแล้วก็ คนที่ดูแลดีก็ปอแนะนำเป็น คิว เอ็ม นะคะพี่น้ำทิพย์เดี๋ยวปอทิ้ง contact ไว้ให้ด้านล่างค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ